ตัวค่ะวัวฟาร์มนี้ คอกนี้อ้วนทุกตัว เนี่ยสวยด้วยแม่เวลาเขาปล่อยตอนเย็นที่ ที่ นางถ่ายให้ดูทุกวันนั่นแหละทุกทุกรอบนั่นแหละวัววัวเจ้านี้แหละวัวสะพานดาวนี่แหละ อ้วนนะคะเขาเลี้ยงดีนะกินฟางแกก็เอาจากมูลคอกนี่แหละไปใส่ ไปทำเป็นปุ๋ยนะคะที่ปลูกผักอ่ะ เพราะวัวเยอะนี่เขาเหลือน้อยนะ ก็เอาออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะแม่เอาออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ นี่ได้ผักกลุ่มด้วยโอ้ผักกลุ่มสวยจนอ่ะ นี่ฮะทุกคน เนี่ยดอกผักกามเด้อพี่น้องผักกามเด้อ อีกสี่นาทีค่ะอีกสี่นาทีเดี๋ยวจะ ทำเป็นวิดีโอแหละอีกสี่นาทีก็จะลงแล้วแหละนะคะ อืมอ้วนดีนะคะเรามาอัปเดตนะคะวัววัวแฝดด้วย ก็ให้ชมวัวคอกนี้ อ้วนๆทุกตัวเลยนะคะทุกคนอ้วนๆทุกตัวก็จะทำคอกไว้นะคะ อืม โอ้มาบรรยากาศดีมากเลย มันก็ พูดเรื่องแดดมันก็แดดเยอะนะทุกคนแต่ว่ามัน ลมมันเย็นนะลมมันเย็นเนาะ อากาศสดชื่นดีนะคะทุกคน ได้มาดู หายใจโล่งปอดด้วยแล้วก็มาชมบรรยากาศข้างนอกด้วยนะคะ ขอบคุณสี่ท่านด้วยนะคะขอบคุณสี่ love สี่ไลค์ ทุกการรับชมด้วยเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะคะ พามาชมวัวแฝดเขาตื่นแล้วนะคะเขาจะกินฟางนะทุกคน เดี๋ยวก็ตอนบ่าย พ่อก็จะปล่อยไปเลี้ยงนะตามลำคลองนะคลองทับพลนะคะห้วยทับพล อืม อืม อ่านะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะนี่ก็คือ มามาดูน้องวัวแฝดนะคะว่าเขาโต ขนาดไหนแล้วนะ มาอัปเดตให้ชมกันนะ วัวแฝดขุนช้างขุนแผนนะคะ ถ้าขุนช้างเขาจะขนเยอะข้างหลังเขาจะขนเยอะถ้าเราจำไม่ผิดนะ ถ้าขุนแผนก็จะขนเรียบนะทุกคนจะรูปหล่อ รูปหล่อทุกตัวทุกตัวเลยนะคะ สวยจริงๆนะ วัวคอกนี้สวยนะคะทุกคนคอกนี้สวยสวยทุกตัวเลย ถ้าจะปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ ขนาดโตขนาดนี้ก็ยังไม่สนสะพายนะทุกคนเห็นไหมคะ ยังไม่สนสะพาย สวยงามนะคะ เก็บวัวแฝดให้ชมแล้วก็ สวนเกษตรนะคะ ก็ถ้าวิธีทำเกษตรเขาก็จะเลี้ยงสัตว์เนาะคนสุรินทร์ของเราสุรินทร์ก็ปลูกข้าวทำนาเลี้ยงสัตว์ เอ่อทอผ้าเลี้ยงไหมนะเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมนะคะ แล้วก็คนเลี้ยงก็จะเลี้ยงไปนะคะ คนทอก็จะ ซื้อไหมมาทอส่งนะคะ อืมมามัดหมี่นะทุกคน แล้วก็จะมา ขายตรงในตลาดตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์เนาะขาย ขายไหมเออ หลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะ สาวไหม ทอผ้ากันนะคะ อืมเป็นรายได้เสริมนะคะเป็นงานเป็นรายได้เสริม ของคนสุรินทร์นะคะ เนี่ยสวยไหมคะ ใช่อันนี้น้องขุนช้าง ขนเยอะขุนช้างจะขนเยอะกว่า เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะขอบคุณสี่ love ด้วย สี่ล้านดวงใจนะคะกับห้า love ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะทุกคนเนาะ เราก็พามาชมสวนแล้วก็มาชมวัวสวยด้วยวัวแฝดด้วยนะคะทุกคน เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันเป็นวัวสะพานดาว นะคะ น่ารักน่ารักนะคะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมเลยนะคะ ครบสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวแอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะทุกคนเนาะ Thank you so much for watching ขอบคุณแม่ดมขอบคุณสาวภูทรขอบคุณโสเลด้วยนะคะที่มาส่งกำลังใจให้กับ แม่ตะวันนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตทำวิดีโอน้องแฝดก่อนนะคะทุกคนเนาะ ก็ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วงต่อไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะแม่ดมไปเด้อค่ะแม่เดี๋ยวสิท้ายวิดีโอก่อนแม่ ขอบคุณมากนะคะโชคดีนะคะ ค่ะ ค่ะงามค่ะแม่โชคดีนะคะ